รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
เอ็กซ์ รู้จักครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
อ๋อถ้ารู้จักเนี่ยคลิปล่าสุดคือคลิปอะไรครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยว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  โมคิดแล้ว
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับวันนี้ผมก็จะมาตามล่าหาคนที่รู้จักช่องผมนะครับนะก็คือคนที่รู้จักช่องผมผมก็จะแจกเพชรนะแจกฟรีๆไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรนะครับก็คือแบบสุ่มจากห้องแชทที่มันจะสุ่มห้องแบบนี้นะก็คือแบบมันอัปเดตใหม่ไง Garena นะ เกม Free Fire นี่มันอัปเดตใหม่ก็เลยแบบมันมีให้สุ่มห้องจากช่องแชทไปได้นะครับผมก็มาสุ่มนะ เรามาดูซิว่าคน 70 ล้านคนในประเทศไทยเนี่ยจะรู้จักช่องผมหรือเปล่า <laughs> พูดแล้วก็น่าสนุกนะ มาครับอย่ารอช้าไปกันเลยครับ เราจะไม่เล่นนะครับนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ มาครับ อันนี้ เปิดไมค์ครับเปิดไมค์ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อุ้ยฮัลโหลครับ
รู้จักช่อง
ฮัลโหลครับ
EXRAZER ไหมครับใน YouTube รู้จักไหมครับ
ครับ
อืมไม่รู้ครับ
ถ้าไม่รู้ช่วยเข้าไปดูได้ไหมครับ พอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพชรฟรีอะครับ
เอ๊ะ
รู้จักไหมครับ
พี่โบมันจะมีวิธีแก้โดนแบนไหม
อะไรนะครับ วิธีแก้อะไรนะครับ
มันมีวิธีแก้โดนแบนไหม
แก้โดนแบนไม่รู้ครับไม่เคยโดนแบน
ใช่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  โดนแบนละเพิ่งโดนแบนมาเช้าเนี่ยอือเสียใจ
<laughs> เอาทำไมถึงโดนแบนนะครับ ใช้โปรหรือเปล่า
ว่านี่ใครจะไปโปรเติมไปตั้งเยอะแล้วใครจะไปโปรอ่ะอือ
อ๋อเอาถ้าไม่ได้โปรจะโดนแบนได้ไงครับ หรือว่าใช้เทคนิคอะไรหรือเปล่าแบบประมาณว่ายิงหัวคมเกินเหรอครับก็เลยแบบโดนแบน
ไปหาจีเอ็ ตู้กด เกินไปไม่ได้โปรเลยไปดูอัตราการยิงหัวในอันอัตราการยิงหัว20เองอะอือ้
โอ อัตราการยิงหัว20เองวะ โอ้หลายอยู่ได้นั่น
เนี่ยโอ้โหพี่ช่วยดูของพี่
สรุปไม่รู้จักช่อง EXRAZER ใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นช่วยเข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมครับพิมพ์ ตามนี้เลยครับที่มันขึ้น EXRAZER นะครับ
ไม่ได้ค่ะเราเล่นค่ะ
เอา
หยอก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 
โอ้พอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพียงนะครับไม่เป็นไรครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับไปก่อนครับบ๊ายบาย
หยอก
<laughs> ไม่มีคนรู้จักช่องเราเลย เนี่ยผมคิดว่าถ้าเข้าไปดูให้สักหน่อยก็อาจจะแจกนะแต่ ไม่ดีกว่าไม่แจก <laughs> มาครับไปต่อสุ่มต่อ เจออยู่ไหมนี่ หายก่อนนะครับ เข้าไม่ได้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่มีคนมาเลยนะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเปิดแบบเปิดห้องของเราเองวะ เปิดห้องของเราเลยดีกว่า มันต้องเป็นทีมเท่านั้นใช่ไหม โอเคอันนี้ก็ ส่งไป เราก็ไม่ต้องไปหานะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ได้ยินตอบด้วยครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับได้ยินไหม จะถามว่ารู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ ถ้ารู้จักจะแจกเพชรนะครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้ยินครับ
รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ ช่องใน YouTube นะครับรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อไม่รู้จักไม่เป็นไรครับพอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพชรนะครับ ไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหไม่มีคนรู้จักเลยว่ะ สุ่มต่อครับสุ่มต่อไอ้นี่ไง ยังไม่เล่นไอ้ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อพอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพชรนะครับ ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับไว้เจอกันใหม่ครับในเกม <laughs> โถ่เว้ยมีคนรู้จักเลยวะ โอ้โหเยอะแยะเลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับเอาเว้ยทำไมไม่ตอบเนี่ย <laughs> พอดีว่าอยากถามว่ารู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับเอาเว้ยโอ้โหโดนเตะเลยโอ้โหอะไรเนี่ย มีไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้างั้นเราสร้างห้องของเราเอง มาครับ เดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันช้าเฮ้ย เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วฮัลโหลครับฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินได้ไหมครับ อยากถามว่ารู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ ได้ยินไหมครับ
เล่น
รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
และ
อะไรครับ
กดทุกคลิปเลยกดไลค์ทุกคลิปเลย
เอ้ยจริงเหรอครับ
จริง
ตอนนี้ยอดซับเท่าไหร่ถ้ารู้จริงอ่ะ
จำไม่ได้
อ้าว จำไม่ได้ถ้า แล้วคลิปล่าสุดล่ะ เอาเฮ้ย อ้าวเว้ยโอ้โห จะเนียนปะเนี่ย ไทยทุกคลิปใช่เลย เอาใหม่ครับเอาใหม่โอ้โหเหมือนจะมีคนรู้จักเราแล้วนะ น้อย รอครับรออ้าวมันต้องเชิญนี่หว่าลืม <laughs> รอครับรอตอนนี้รอนะ เหมือนจะมีคนรู้จักหรือเปล่าวะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับเนี่ย ไม่ได้ยินหรอครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินตอบด้วยครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับผม ได้ยินใช่ไหมครับ อยากถามว่ารู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ เขาอยากเล่นแรง <laughs> รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
มาสอบอะไรไม่รู้
ไม่รู้จักเหรอครับ พอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพชรนะครับไม่รู้จักใช่ไหมครับ งั้นก็ไว้เจอกันนะครับ
พูดไป
<laughs> โอ้โห เนี่ยอยากแจกเพชรนะเนี่ยไม่มีคนรู้จักเลยโหล ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรความหวังเรายังมีฮะจัดต่อครับจัดต่อ มาครับเชิญ อ่ะ รอคนเข้ามาครับ ฮัลโหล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 อ้าวเฮ้ย คนเดิมปะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล คนเดิมปะเนี่ย เฮ้ย เอามาเต้นมาเต้นกลับ รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับรู้จัก
ต้องช่องไหนนะครับ
ช่อง รู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
เอ็กซ์ รู้จักครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
อ๋อถ้ารู้จักเนี่ย คลิปล่าสุดคือคลิปอะไรครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยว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  โมคิดแล้ว
เอา
โอ้ยมอคีเลอร์สัตว์คิดว่าอะไรวะ อะไรนะ
คิดอะไรครับ
อมดูอยู่อมดูอยู่
เอ๊ะ
รู้จักไหมครับรู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
เฮ้ยเขาลืม
ไม่รู้จักเหรอครับ รู้จักเปล่าครับปวทีวีอ่ะ
อะไรนะครับ ประวันที
รู้จักปะครับปวทีวี
อ๋อไม่รู้จักครับแล้วรู้จักช่อง EXRAZER ป่ะครับ
ไม่รู้จักอะครับ
โอ้ เสียดายนะครับพอดีว่าถ้ารู้จักจะแจกเพชรนะครับ โอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ครับไว้เจอกันครับ <laughs> แล้วต่อครับอ่ะครั้งนี้รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับมาครับจัดสุ่มต่อครับ <laughs> เดี๋ยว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 รอคนเข้ามา เอ้ยไม่มีจริงเหรอเนี่ย ไม่รอบสุดท้ายเนี่ย ถ้าไม่มีก็จะปิดคลิปเลยนะเนี่ยโอ้โห ถ้างั้นเราไป ถ้างั้นเราสุ่มไปดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
เอ็นครับ
อ่าอยากถามว่ารู้จักช่อง EXRAZER ไหมครับ
EXRAZER
ครับเนี่ยชื่อตามชื่อของผมเลยครับ
คุ้นอยู่นะ เหมือนเคยได้ยินอ่ะผมก็ไม่รู้
เอาเหรอครับคุณเหรอครับ <laughs> อ่าแค่คุณใช่ไหมครับไม่รู้จักใช่ไหมครับ
มีใครพูดให้ฟังอยู่นะวะ
เอาได้ยินมีใครพูดให้ฟัง อ๋อแล้วเคยพิมพ์ดูใน YouTube ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อครับ สรุปไม่รู้จักใช่ไหมครับแค่คุ้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักเป็นเพื่อนพูดให้ฟังอยู่
อ๋อครับพอดีว่าถ้ารู้จักอาจจะแจกเพชรฟรีอะครับ พอดีว่าตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่อะ
อ๋อครับ โอเคครับ
โอเคครับถ้างั้นช่วยเข้าไปดูด้วยนะครับพอดีว่าจะลงคลิป วันนี้นะครับ นะคลิปนี้แหละครับที่กำลังทำเนี่ยครับ โอเคครับไว้เจอกันนะครับช่อง
ช่องอะไรเนี่ย
EXRAZER ครับนี่ตามชื่อของผมเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับใน YouTube นะครับจะไว้เจอกันครับ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
โอเค
<laughs> ครับผม <laughs> อ่ะ สรุปแล้วก็เหมือนจะมีนะครับเหมือนจะมี คนคุ้นๆนะแต่ก็มันไม่ใช่ช่องดังอะไรนะ ก็คือวันนี้ภารกิจเราล้มเหลวนะครับก็คือไม่ได้แจกอะไรนะ อ่ะ ก็เป็นการบอกประมาณว่าให้เขาไปดูช่องเรา <laughs> เป็นการโปรโมททางอ้อมอี อ่ะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
But that's alright. Hush.